แหลงสักหิ้ด สะกิดข่าว
ครม. เห็นชอบ เตรียมตั้งศูนย์ประสานงานแก้ปัญหา Fake News ไฮ หว่างนี้ไม่รู้ไส ข่าวไม่จริงและขี้เท็จ ชอบส่งต่อทางไลน์จังหูเม็ด พี่น้องรู้ไหมว่านอกจากอีเข้าใจผิดแล้ว ยังสร้างความเสียหายให้สังคมเป็นวงกว้างกันแล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้น้องบ่าวพี ยับอีมาแบบวิบวิบสักหิ้ดครับ เพราะทนไม่ได้แล้วที่หว่างนี้เห็นพี่น้องบางคน ชอบแชร์บอกต่อข่าวขี้เท็จหรือว่าข่าวปลอมกันมากแหลง ก็เข้าใจแหละครับว่าสังคมออนไลน์หว่างนี้มันควบคุมกันยาก อีไปล็อกมือไม่ให้กดแชร์ มันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับ เรื่องนี้คณะรัฐมนตรีก็เลยเห็นชอบร่างระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการป้องกันและปราบปราม และแก้ไขปัญหาการเผยแพร่ข้อมูลทางสื่อสังคมออนไลน์ โดยให้มีการจัดตั้งศูนย์ประสานงานการป้องกันปราบปราม และแก้ไขปัญหาการเผยแพร่ข้อมูลเท็จทางสื่อสังคมออนไลน์ ทั้งศูนย์ประสานงานกลาง โดยให้สำนักงานปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นศูนย์กลางในการดำเนินการในระดับกระทรวง และก็ให้กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ตั้งศูนย์ประสานงานประจำจังหวัด โดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่ได้รับมอบหมายทำหน้าที่หัวหน้าศูนย์ประสานงานประจำจังหวัด หลักๆ เลยนะ ก็คือถ้ามีข่าวปลอม ให้เจ้าหน้าที่แคปออกมาประชาสัมพันธ์โดยทันที และให้แจ้งกรมประชาสัมพันธ์ภายใน 1 ชั่วโมง ให้บังคับใช้กฎหมายที่อยู่ในความรับผิดชอบ และต้องจัดให้มีการร้องทุกข์หรือกล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนโดยเร็วที่สุดครับ ถ้าข่าวปลอมไหนที่เห็นแล้วว่าต้องแคปเอาออกจากระบบ ตรงนี้ให้เป็นหน้าที่ของข้าราชการ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ได้รับการแต่งตั้งบังคับใช้กฎหมายตามระเบียบนี้ โดยให้รีบแจ้งกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ให้เอาออกจากระบบคอมพิวเตอร์โดยทันทีเลยครับ พี่น้องครับ ข่าวลือ ข่าวหลาว ข่าวที่เขาว่ากันว่า แต่ก็ไม่รู้ว่าข่าวไหน ส่วนใหญ่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออีไปสร้างความแตกแยก แล้วก็ไปทำให้คนเขาเข้าใจผิดกัน คันถ้าเราเชื่อคนง่าย เราก็จะตกเป็นเหยื่อข่าวขี้เท็จหรือว่า Fake News ได้นะครับ เพราะฉะนั้นครับ เช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ วันนี้น้องบ่าวพีไปก่อนครับ สวัสดีครับ